บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในโลกนี้มีมากมายหลายคน แต่บุคคลที่โดนคัดชื่อเป็นที่ยอมรับในโลกว่า เป็นบุคคลทำเพื่อผู้อื่น ให้เพื่อผู้อื่น เสียสละชีวิตส่วนตัว เพื่อสร้างโอกาสที่ดี และนำโอกาสที่ดีนั้น มาแจกจ่ายแบ่งปันให้คนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย จนได้รับนับถือจากทั่วโลกว่าเป็นบรมศาสดา เป็นบรมครู ท่านเริ่มจากบุคคลธรรมดาธรรมดาทั่วไป มีเลือด มีเนื้อ มีน้ำตา มีเสียงร้องไห้ มีเสียงหัวเราะ มีความเจ็บปวด เกิดแก่เจ็บตาย เหมือนมนุษย์ทั่วไปธรรมดา ไม่ได้วิเศษวิโส ไม่ได้อ้อนวอนอ้างอิงเทวดาตนไหน ท่านคือบุคคลธรรมดา เรื่องราวของบุคคลธรรมดา ที่มีโอกาสที่ดีงามแล้ว ไม่เก็บเอาโอกาสนั้นเป็นสมบัติเฉพาะตนหรือครอบครัว แต่แจกจ่ายให้คนทั่วโลก เรื่องราวนี้ผ่านมา 2,500 กว่าปี คนยังจดจำ คนยังให้ความเคารพ ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย 2,000 กว่าปี รายละเอียดเรื่องราวชีวิตเหมือนกับคนที่ยังไม่ได้ตายไปจากโลกเลย เหมือนยังมีลมหายใจ เหมือนชีวิตของท่านนั้นยังอยู่กับโลก ยังคอยช่วยเหลือคน ผ่านหลักธรรม ผ่านแนวทาง ผ่านเส้นทางที่ท่านผ่าน ทำให้คนนั้นได้ข้อคิดสร้างชีวิตให้มีคุณค่าขึ้นได้ เรื่องราวของพระพุทธองค์นั้น เหมือนสายน้ำ เหมือนแสงสว่าง วันเพ็ญเดือนสาม วันที่พระพุทธเจ้านั้น ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกันคือมากราบพระพุทธองค์โดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูป ทุกองค์ เป็นพระภิกษุที่กราบพระบาทพระพุทธเจ้า และก็เป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้านั้น ทรงบวชให้ด้วยมือของพระพุทธองค์เอง ทุกองค์บรรลุพระอรหันต์และมีอภิญญาหูทิพตาทิพมีฤทธิ์มีเดชทั้งหมดเลย เรียกง่ายๆ ภาษาที่เราคุ้นเคยคือ วันจาตุรงคสันนิบาต อัศจรรย์ 4 อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันเพ็ญเดือนสาม ในวันเพ็ญเดือนสามนี้ เป็นวันสำคัญจริงอยู่ไม่ใช่วันแรกที่ปรากฏคำว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ย้อนกลับมาที่หนึ่งนะครับว่า วันเพ็ญเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ เรียกว่าวันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือนหก เป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้น ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เรียกว่าวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้น ทรงแสดงธรรมจักรทำให้เกิดพระภิกษุสงฆ์ครบองค์สงฆ์ ครบพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้เรามาจำแนกแยกย่อยว่าคนทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนานั้น จะจดจำวันสำคัญ หรือมีวันสำคัญคล้ายคลึงกันส่วนวันอื่นนั้นแทรกเข้ามาทีหลังตามเดือนตามวันตามกำหนดแต่วันที่พุทธศาสนิกชนให้ความสำคัญมากที่สุด มีอยู่3วัน วัน มาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา เราวกกลับคืนมา วันเพ็ญเดือนสาม ในวันเพ็ญเดือนสามนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์แสดงหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ว่าหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นเมนหลักที่ ควร ที่พุทธศาสนิกชนนั้นควรจะรู้ไว้ ว่ามีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง แรกๆหัวข้อแรกท่านกล่าวขึ้นเลยว่า พระพุทธศาสนานั้นชี้บอกแนวทางว่าสูงสุดสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชน ควรที่จะเดินทางไปก็คือ ให้ไปถึงพระนิพพาน จึงอยู่ในระหว่างเส้นทางที่เดินทางไปสู่ พระนิพพานนั้น มี ม่านแห่งความเป็นเทวดามีม่านแห่งป่าหิมพานต์มีม่านโลกมนุษย์มีม่านสัตว์เดรัจฉานมีม่าน สัตว์นรก คอยกั้นคอยกรองคอยไปให้คนนั้นไปถึงช้าคอยเบี่ยงเหตุผลเบี่ยงอารมณ์คนนั้นให้จมอยู่กับที่ติดอยู่กับที่ ท่านกล่าวต่อไปบอกว่าวิธีการ อัน เป็นหัวใจเพื่อเข้าถึงจุดมุ่งหมายในทางพระพุทธศาสนา ท่านให้เริ่ม ละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส อันนี้ ตำราบางเล่มบอกเลยว่าเป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ต่อมาก็คือว่าหลักปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ ผู้ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นควรที่จะเก็บไว้ในใจหรือใครที่ประกอบอาชีพหน้าที่การงานเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับการต้อนรับปฏิสันถานสิ่งสำคัญ คืออย่า ไปกล่าวร้ายใคร อย่าไปให้ร้ายใคร อย่าไปโจมตีใครด้วยภาษาที่ หวังผลด้วยภาษาที่ต้องการให้เขานั้นล้มหายตายจาก อย่าไปทำร้ายใคร ด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นข่มขู่บังคับเขา ให้ตั้งอยู่ในโอวาทปาฏิโมกข์คือให้สำรวมในขอบเขตระบอบระเบียบของวิถีชีวิตที่คนเขาอยู่แบบนี้กินแบบนี้นอนแบบนี้แต่ไม่ให้ติด ไปแบบนั้น ข้อต่อมาคือให้รู้จักประมาณตัวนี้สำคัญนะครับให้รู้จักประมาณในการบริโภคหรือใช้เครื่อง สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้รู้จักประมาณอย่าเกินไปอย่าเบ้อมีก็ให้เก็บให้รู้จักสะสมไว้เพื่อวันหน้าการเวลาผ่านไปร่างกายไม่เหมือนเดิมเลือดฝาดจะหายไปเสน่ห์ก็จะลดลง ต่อมา ให้พยายามพาตนนั้นไปสู่จุดสงัดไปสถานที่เต็มไปด้วยสิ่งแวดล้อมป่าไม้หรือวัดที่สงบสงบเพื่อที่จะทบทวนอารมณ์การพูดการคิดการกระทำ ถือว่า เป็นวิธีการทางพระพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในโอวาทปาฏิโมกข์ตัวสุดท้ายคือพยายามฝึกหัดจิตให้สงบให้ผ่องใสให้มีช่องแห่งการคลายตัวเอาตัวนั้นออกมาจากสิ่งที่คุมขังทางความคิดสิ่งที่คุมขังมาจากหน้าที่การงานสิ่งที่คุมขัง เพื่อต้องการให้คนอื่นนั้น ยอมรับเราหรืออยากได้ประโยชน์จากเขา ไม่ธรรมดานะครับว่า เรื่องราวเก่าตั้ง 2,000 กว่าปี ยังสืบจนถึงปัจจุบัน พระพุทธเจ้า ท่านแสดงพระธรรมเทศนา ท่านโปรดสรรพสัตว์ทั่วโลกนี้มีความเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนอยู่อย่างไรกินอย่างไร ท่านให้ธรรมะไม่แตกต่างกัน แปลกไหมครับว่า 2,000 กว่าปี 2,000 กว่าปีไม่ใช่ ปีต่อปีนะครับ แต่เรื่องราวอารมณ์ความรู้สึก ปัจจุบันนี้ รูปลักษณ์หรือ รูปพระปฏิมากรของพระพุทธเจ้านั้น บางคนก็อ้างเหตุผลมาจากที่ต่างๆวันหน้าเราจะมาเล่ากันแต่จะยังไงก็ตาม ด้วยความที่ ท่านสร้างด้วยความบริสุทธิ์ อิงตำราคัมภีร์เก่าๆพุทธรูป ทุกที่ งามที่สุดศิลปะ ที่ถือว่าเป็นยอดแห่งศิลปะที่เหล่านักศิลปินทั้งหลายปรารถนาอยากจะให้ตัวเองนั้นกลายเป็นศิลปะแห่งยุคถ้าเรารู้เราเข้าใจ ศิลปะยุคสุโขทัยอีกแบบหนึ่ง ยุคเชียงแสนแบบหนึ่ง ยุคอู่ทองแบบหนึ่ง ซึ่งแต่ละยุคแต่ละยุคนั้นรูปร่างหน้าตาจะแตกต่างกันออกไปจนเป็นที่ยอมรับและศิลปินนั้นก็ให้ได้ชื่อว่าเป็นพุทธรูปประจำยุค ยุครัตนโกสินทร์ ก็ รอดูว่าใครจะสามารถสร้างแนวทางเป็นพุทธปฏิมาได้งดงามได้ดีที่สุด พระพุทธเจ้านั้นท่านให้ความสำคัญ ร่างกายต้องแข็งแรง บวกกับจิตใจต้องแข็งแกร่ง จึงจะสามารถเดินไปทางสู่ที่ไกลได้ พุทธรูปทุกองค์นะครับ ร่างกายจะอิ่มเอิบ ร่างกายจะอิ่มเอิบ ดูแล้วมีออร่า ดูแล้วมีพลังชีวิต แรงกดทับทางด้านความเชื่อที่ไม่ดีนั้น ยากที่จะเข้ามาสู่ตัวตน เข้ามาสู่ตัวเราได้ อีกอย่างนะครับที่ควรที่จะจำว่า ตามหนังสือหนังหา เราแบ่งกันชัดเจนว่ามีวันพระพุทธถือเอาวันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ และปรินิพพานวันนั้นวันเดียว จึงถือเอาวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ธรรมะแล้วเกิดเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้น วันเพ็ญเดือน8วันอาสาฬหบูชา ถือว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็จริง แต่ตอนนั้นแสดงให้ฟังแค่ปัญจวัคคีย์ โดยปัญจวัคคีย์นั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ วันนี้จึงถือว่าเป็นวันพระสงฆ์ที่วันพระธรรมล่ะ วันเพ็ญเดือน3ถือว่าเป็นวันพระธรรม คือพระธรรมเทศนา ที่คนเข้าไปกราบและสำนึกสำรอกได้ อ่านแล้วรู้ซึ้งต้องการที่จะทำตนให้สะอาด วันมาฆบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถเขียนเข้ามาบอก แล้วก็นำข้อสงสัยมาแก้ร่วมกัน วันมาฆบูชา โชคดีวันมาฆบูชา